ในเช้าแจ่มใสวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันน้ำนอง ลูกหมูก็อยากจะลอง อยากจะลองเล่นโคลน แต่แล้วก็ต้องคันเท้าพยาใจเข้าเท้ามัน ลูกหมูที่ได้ด้วยฟันต้องป้องกันทันที จึงทำรองเท้าด้วยไม้ที่เชือกเป็นสายชั้นดี แล้วแล้วมาช่วยกันสิจะได้ของดีเสียงดัง ก๊อกกิ๊กก๊อก ก๊อกกิ๊กก๊อก ก๊อกกิ๊ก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 ก๊อก ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดิน ฟังฟังเสียงฉันเดินสิก๊อกก๊อกก๊อก ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดิน ฟังฟังเสียงฉันเดินสิก๊อกก๊อกก๊อก
เรียนออนไลน์บายครูก้อง ตอน ความปลอดภัยจากของมีคม
สวัสดีครับเด็กๆทุกคนกลับมาเจอกับครูก้องอีกแล้วนะครับ ในเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์เลยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้เรื่องปลอดภัยไว้ก่อน เราจะมาเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยจากของมีคม และสิ่งของในบ้านนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราไป ชมตัวอย่างก่อนนะครับ เกี่ยวกับความปลอดภัยจากของมีคมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง จาก Safety Kids กันเลยครับ ไปเลยครับ
Safety Kids ตอน ความปลอดภัยภายในบ้าน เปลวไฟและของมีคม
ก่อนก่อน
โอ้มีดอยู่นี่ นี
ได้ค่ะ
่
นี่พี่ใบภูหนูเบื่อแล้วว่ามันไม่เหมือนของจริงเลย
ใช่พี่ก็เบื่อแล้วเหมือนกันเนี่ย
อ๋อหนูจำได้ ตอนนั้นน่ะพ่อหนูไปแคมปิ้งกับเพื่อนมา แล้วก็แบบมีของแบบแคมปิ้งเต็มเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่ใบภูไปเอากับหนูหน่อยสิอยู่ตรงหลังรถนู่นน่ะ
โอเคได้ของจริงใช่ไหม
ของจริงมากเลยพี่
โอเคสนุกแน่เลยไปไปเดี๋ยวพี่ช่วย
ไปไปไป
ว้าว เฮ้ยไฟเช็คเหรอเจ๋งอ่ะ
ไหนกดลองกดดู
เดี๋ยวกดดูดิ
โอ้
โอ้ย
ย
เติมน้ำก่อนไหมเติมน้ำเติมน้ำน้ำอยู่นู่นอ่ะพี่เอามาด้วย สนุกจังเลยเนาะของจริงเนี่ย
ภูอยากรู้ว่าว่าน้ำมันร้อนหรือยังอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าดูยังไงอ่ะอ๋อถูกใจลองเอามือไปแตะไหม โอ๊ยถูกใจพี่เจถูกใจโอ๊ยเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยพี่ก็โดนมีดบาดเนี่ย
คุณแม่คะ
คุณแม่คะ
อะไรลูก
คุณแม่คะ
เสียงดังโวยวายอะไรกัน
หนูโดนมีดบาด
ว้ายตายแล้วทำไมเลือดออกงี้เนี่ยโอ้ยนิ้วพองไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ไปเอากล่องปฐมพยาบาลมาก่อนนะอุ้ยตายแล้วนี่นี่อะไรเนี่ยมาเปิดแก๊สไว้ปิดแก๊สก่อนเลยอยู่ตรงนี้นะลูกเดี๋ยวแม่มา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ้า
โอ๊ย
แม่ต้องไปทางโน้น
โอ๊ย
อ่าของถูกใจค่ะยาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะของพี่ใบพลูล้างแผลเรียบร้อยแล้วมาแปะพลาสเตอร์เลยค่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะไหนเล่าให้แม่ฟังสิ
ตอนแรกอะค่ะหนูเล่นของเล่นแล้วไม่สนุกหนูก็เลยเอาของพวกนี้มาเล่น
ไม่ได้เลยค่ะลูกฟังแม่นะลูกฟังแม่ทั้งสองคนเลยนะคะข้อแรกเนี่ยหนูไม่ควรที่จะไปหยิบอุปกรณ์ของคุณพ่อหรือของคุณแม่เนี่ยออกมาเล่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าใจไหมคะเพราะบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นของที่อาจจะเกิดอันตรายกับหนูได้เพราะหนูเนี่ยยังเด็กยังไม่เหมาะที่จะใช้เข้าใจไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
และอย่างที่สองหนูไม่ควรที่จะเล่นไฟไม่ว่าจะเป็นไฟแช็กเตาแก๊สปิกนิกเตาแก๊สในบ้านหรือไม้ขีดเอามาจุดเล่นไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะแม่
เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟเนี่ยมันลุกลามแล้วไหม้บ้านขึ้นมาเนี่ยหนูจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะและที่สำคัญเนี่ยชาวบ้านเขาอาจจะเดือดร้อนเพราะเราก็ได้นะคะ
จริงเหรอคะแม่
ใช่ค่ะแล้วก็ข้อที่สามนะคะลูกมีดเป็นของมีคมค่ะลูกหนูจะเอามาหั่นอย่างนี้ไม่ได้เข้าใจไหมคะเอามาใช้จริงแบบนี้อันตรายมากเลยค่ะมันถึงได้เกิดอุบัติเหตุมีดบาดมืออย่างนี้ละค่ะจะว่าไปเนี่ยก็เป็นความผิดของคุณพ่อคุณแม่เองนี่แหละที่เก็บของเนี่ยไม่ระมัดระวังให้มากพอหนูถึงได้แบบไปรื้อออกมาเล่นได้เดี๋ยวแม่ต้องกำชับพ่อแล้วว่าให้เก็บของให้มิดชิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคไหมคะ
แล้วเมื่อไหร่พวกหนูจะได้ใช้อะคะ
ใช่ค่ะ
เอาไว้ให้หนูเนี่ยโตกว่านี้ซะก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคุณแม่เนี่ยจะสอนวิธีการใช้อุปกรณ์ในครัวเนี่ยให้ถูกต้องถูกวิธีจะได้ปลอดภัยหนูก็จะได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่กินได้นะคะ
ได้เลยค่ะแม่
ได้เลยค่ะ
อ่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่เก็บก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นทำครัวจากของเล่นกันก่อนดีกว่าดีคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เล่นของเล่นก็สนุกเหมือนกันนะคะแม่
ใช่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่เล่นด้วยละกันปลอดภัยด้วยนะ
ใช่ค่ะ เย
อืมมาเดี๋ยวคุณแม่เก็บก่อนนะคะอ่ะหนูไปจัดเตรียมของเล่นเลยค่ะลูก
้
อ่ะเด็กๆได้ดูตัวอย่างการป้องกันอันตรายจากของมีคมในบ้านไปแล้วนะครับเป็นไงครับพี่สองคนนั้น เอาอุปกรณ์ของคุณพ่อออกมาเล่นเอามีดของคุณแม่ออกมาเล่นจนทำให้เกิดอันตรายเลยใช่ไหมครับ ดีนะครับที่คุณแม่ยังอยู่บ้านเลยได้ช่วยเหลือพี่สองคนนั้นได้ทันนะครับวันนี้คุณครูก็จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ ของมีคมภายในบ้านที่จะก่อให้เกิดอันตรายหากเด็กๆนำมาเล่นนะครับอย่างแรกคือ มีด ตัวนี้เลยนะครับมีดเนี่ยถ้าเราเอามาเล่นเนี่ยจะเกิดอันตรายอุ้ยรุนแรงมากนะครับ มีดประโยชน์ของมีดเราเอาไว้ใช้หั่นผักผลไม้นะครับแต่ถ้านักเรียนเอามาเล่นเนี่ยก็จะกลายเป็นผลเสียทันทีเลยนะครับ อันดับต่อไป กรรไกร นี่ครับกรรไกรกรรไกรเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ ถูกต้องครับผมกรรไกรเอาไว้ใช้ตัดกระดาษนะครับนี่เลยไว้ตัดกระดาษ อ่า ข้อนี้เด็กๆห้องคุณครูเป็นเยอะมากชอบเอากรรไกร มาตัดผมเล่นอันนี้คือสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับดังนั้นเราไม่ควรเอากรรไกรมาตัดผมตัวเองเล่นนะ ต่อไปนะครับ คัตเตอร์อันนี้ก็เป็นของมีคมเช่นเดียวกันนะครับนี่คือคัตเตอร์นะครับ เด็กๆไม่ควรนำมาเล่นนะครับ และสุดท้ายนะครับที่คุณครูจะมาแนะนำในวันนี้คือ เข็ม เข็ม ประโยชน์ของเข็มคือเอาไว้ เย็บประชุนเสื้อผ้านะครับให้มากลับมาเป็นสภาพเดิมนะครับ อันตรายจากเข็มนะครับถ้าเด็กๆนำเข็มมามาเล่นเนี่ย แล้วเล่นอย่างไม่ระมัดระวังมันก็จะทิ่มนะครับทิ่มเข้าไปในนิ้วของเราหรือส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะครับก็จะเกิด มีเลือดไหลออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกเจ็บนะครับ เป็นไงครับอุปกรณ์สิ่งเหล่านี้นะครับเราไม่สมควรที่จะนำมาเล่นเลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำอะไรก็ตามที่ต้องใช้ของมีคม ควรให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนทำให้นะครับ สัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้ถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนความปลอดภัยจากการเล่นความปลอดภัยจาก คนแปลกหน้านะครับความปลอดภัยจากเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อันนี้ก็คือความปลอดภัยจากของมีคมนะครับสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้กันไปครบแล้วนะครับคุณครูหวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้จากสัปดาห์นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ การบ้านวันนี้นะครับเมื่อต้นคลิปเด็กๆเห็นคุณครูเต้นประกอบเพลงไหมครับคุณครูน่ารักไหมครับ การบ้านให้เด็กๆนะครับเต้นประกอบเพลง ลูกหมูใส่รองเท้าแล้วส่งให้คุณครูดูทางช่องทางไลน์นะครับสำหรับวันนี้ คุณครูขอตัว ทำกับข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย